I N N WHY?
ครับ
กับคุณสมโพชน์ เกียรติไกรวัลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.โตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณสมโพชน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
อ้าวทีนี้มาเรื่องราวของความสำเร็จของนักวางแผนการเกษียณของเราได้ข่าวว่ามีตัว
ครับ
เอ่อนักวางแผนการเกษียณของเราเนี่ย ไปแข่งขันที่ต่างประเทศกับนักวางแผนการเกษียณคนอื่นๆแล้วฮะหรือยังไงฮะ
ครับ คือ คือ คือปีที่แล้วเนี่ยมีช่วงเวลาหนึ่งที่ทางสำนักงานภูมิภาคเนี่ยนะครับเขามีจัดการแข่งขันขึ้นมา ที เอ็ม ซี ซีโตเกียวมารีนชาเลนจ์
อืม
ค่ะ
คัพนะครับ
โอ้
ก็เป็นการประชัน ยอดขายระหว่างไทย
อืม
มาเลเซียและก็สิงคโปร์สามประเทศนะครับ
อืมค่ะ
เทียบกันในเรื่องของอัตราการเติบโตเทียบกันในเรื่องของ ยอดขายอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ตัวแทนที่ชนะการแข่งขันนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่า เมื่อจัดการแข่งขันช่วง ที่เขาวัดผลนี่นะครับ ประมาณกันยาอะไรก่อนหน้านั้นนะนิดหน่อยนะครับ ปรากฏว่าประเทศไทยเราสามารถชนะการแข่งขันได้รับรางวัล ของการแข่งขันมานะครับ ซึ่งชนะมาเลเซีย ชนะสิงคโปร์นะครับ
ค่ะโอ้
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของทีมงาน ฝ่ายขายของเรานะครับ ที่ไปรับรางวัลที่โฮจิมินห์มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับ
อืม
อาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับ
โอ้ค่ะ
โอ้โห
เป็นวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ผมผมคิดว่าเป็นการประกาศศักยภาพให้เห็นได้ว่า ตัวแทนของเราเนี่ยมีศักยภาพนะครับที่
ครับ
ไม่ได้อายประเทศไหนเลยนะครับ
อืม
แม้กระทั่ง ที่คุณทางพิธีกรก็คงทราบนะเรื่องที่เขามีการพูดกันอยู่เรื่อยๆเรื่อง เอ็ม ดี อาร์ ที เอ็ม ดี อาร์ ที ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เอ็ม ดี อาร์ ที เนี่ยสโมสรมิลเลียนเราเทมมิลเลียนคลับเนี่ยครับ บริษัทเราเนี่ยแม้จะมีตัวแทนเพียง สามพัน กว่าคนนะครับ แต่เราสามารถที่จะมีผู้ที่สามารถ qualify สามารถที่จะผ่านเกณฑ์ หลักคุณวุฒินี้ได้ถึงหนึ่งร้อยสองคน นะครับ
อืม
เยอะมากนะครับ เมื่อเทียบเป็นสัดส่วนเรากล้าบอกเลยว่า เยอะที่สุดในประเทศไทยกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อืม
เมื่อเทียบสัดส่วนจำนวนตัวแทนกับผู้ qualify
ค่ะ
นะ Top of the table เนี่ยเรามีหกคน
ครับ อืม
Top of the table หมายว่ามีผลงานยอดขายสูงกว่า เอ็ม ดี อาร์ ที หกเท่า หกเท่านะครับอ่าได้หกคน
อืม โอ้ โหครับครับ
แล้วก็ Court of the table เนี่ยสูงกว่า เอ็ม ดี อาร์ ที ปกติสามเท่า
ค่ะ
สิบเอ็ดคน แล้ว เอ็ม ดี อาร์ ที นะฮะ
อืม
คุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที แปดสิบห้าคน ทั้งหมดหนึ่งร้อยสองคนนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ถือว่าเรา
โอ้โห
เราเราเรามี
ฝีมือ
สุดยอด
จำนวนสมาชิกตรงนี้ค่อนข้างเยอะมากสำหรับปีที่ผ่านมานะ
ค่ะ
แล้ว
ครับ
อืม
ทำไมนักวางแผนการเงินของเราเก่งขนาดนั้นครับ <laughs> เกิดอะไรขึ้นทำไมเก่งขนาดนี้เพราะเทียบเปอร์เซ็นต์นี่สูงมากสูงมากจริง
ก็ ก็ก็ ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าเราขายอะไรที่ถูกที่ถูกเวลาดีกว่า
ครับ
ค่ะ
อ่าพิธีกรนะครับ
อืม
ค่ะ
คือเราขายอะไรที่ถูกที่ถูกเวลาแล้วกันนะครับ
อืม
อืม
มันมันเหมือนกับว่าถ้าบริษัทวาง concept ผิดเนี่ยบางครั้งทำให้ลูกค้าเขาไม่กล้าตัดสินใจซื้อเนี่ยเราคงไม่ได้ว่าบริษัทอื่นนะครับแต่เราก็รู้บางบริษัทก็อาจจะขายสินค้าประเภทอื่น
อืม
ซึ่งเมื่อขายแล้วเนี่ยลูกค้าก็ยังกล้ากล้ากลัวอยู่ก็ไม่กล้าซื้อหรือซื้อไปแล้วก็ยังไม่เห็นผลอะไรแบบก็เลยทำให้หลายๆอย่างบริษัทยักษ์ใหญ่เองบางแห่งเนี่ยหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยติดลบอ่ะปีที่ผ่านมาติดลบ
ค่ะ โอ
อืม
นะครับติดลบ
้
อืม
นะครับก็ขึ้นอยู่กับวิธีการของแต่ละบริษัทแล้วครับตอนนี้ฮะว่า
ครับ
อื้อฮือ
อืม
ค่ะ
คุณคุณจะจับตลาดคุณจะจับตลาดคุณจะทำตลาดยังไงในช่วงเวลาตรงนี้ผมเองอยู่กับตลาดมาตลอดอายุ
ครับ อืม
ค่ะ
การทำงานสามสิบแปดปีผมเป็น
อืม
อืม
กล้าบอกว่าผมเป็น ดี ซี โอ คนเดียวที่ยังอยู่กับตลาดและลงไปหาลูกค้าถึงตลาดเลย
ค่ะ โอ้ค่ะ
ครับผม
นะครับ
คือความน่าสนใจมันน่าสนใจจริงๆคือชนะประเทศสิงคโปร์นี่คือ
ครับ
ค่ะ
การศูนย์กลางการเงินนะ
การเงินอ่าการเงิน
นะมาเลเซียนี่ก็คือน้องๆสิงคโปร์นะแต่
ครับ
ค่ะ
ไทยเราเนี่ย
ครับใช่ครับ
ชนะขึ้นมาได้ถ
เอาชืนะมา
อว่าเก่ง
ชนะ
ได้
เหมือนกัน
อย่างขาวสะอาด
ถือว่าสุดยอดมากค่ะ
สำหรับ อืมนะคือ
ครับ
เอากันง่ายๆเราวางรากฐานเพื่อการเกษียณอายุไว้
ค่ะ
พอคนเริ่มเห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็เข้ามาเพราะ
เสมือนกับว่าสถานการณ์เนี่ย
พอดีเลย
สถานการณ์ผู้สูงอายุมันเริ่มชัดเจนขึ้นแล้ว
อืม อืม
คนเราเองก็เริ่มตระหนักถึงการวางแผนเพื่อ
ครับ
ครับ
การเกษียณอายุ เพราะว่าจะหวังภาครัฐ
อืม
หรือว่าจะหวังลูกหลานเนี่ยมันไม่ได้
อืม
ไม่ได้แล้วนะคะ
ใช่ เราขายคือโตเกียวมารีนเขาขายสิ่งจำเป็น
อา
คือมันคือสิ่งจำเป็น
อ่า
มันคือสิ่งจำเป็นของ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ขายสิ่งฟุ่มเฟือย
ก็
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ครับผม
ก็ก็คือลูกค้าต้องต้องต้องเข้าใจนะฮะเอ่อเอ่อประชาชนที่ผ่านมาหลายสิบปีเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
มีกรมธรรม์เต็มบ้านอยู่แล้วนะ
อืม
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 ไปตรงไหนก็ออมทรัพย์ออมทรัพย์
เอาไว้ก่อน
สะสมทรัพย์
ค่ะ
นะ
ครับ
คือขายกันจนเขาเต็มบ้านน่ะถ้าตัวแทนเราเข้าไปเนี่ยพูดเหมือนเดิมเขาเนี่ยเราเราก็จะได้รับการตอบรับจากลูกค้าบอกขอโทษนะมีอยู่สามสิบห้าเล่มแล้วที่บ้านขอโทษนะมีอยู่ห้าสิบกว่าเล่มแล้วที่
ค่ะ <chuckles>
โอ้โห
บ้าน
พอแล้ว ไม่เอาแล้ว
ยก
ครับ
ยกกรมธรรม์มาขู่เลยครับยกกรมธรรม์มาขู่ตัวแทนเลยอ่ะเรา
<chuckles>
เออ
ก็บอกว่าตัวแทนเราก็จะบอกเลยว่าถ้าสิ่งที่ผมมาเสนอเนี่ยเหมือนกับสิ่งที่พี่มีนะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราไม่ต้องคุยเราไม่ต้องคุยกันผมจะเดินจากที่บ้านนี้ไป
อื ม ค่ะ
ครับ
พอเราอธิบายเสร็จมีอยู่ห้าสิบห้าเล่มตกลงซื้อเล่มที่ห้าสิบหกกับเราครับ
ค่ะ
แต่เบี้ยประกันเล่มที่ห้าสิบหกเนี่ยมากกว่าเบี้ยประกันห้าสิบห้าเล่มที่ซื้อมาพูดอย่างนี้แล้วกัน
ครับ โอ้โห
<chuckles> ค่ะ
แม่
เออ
เอาละช่วง
คือคือ
ครับ
คือบางครั้งเนี่ยต้องเข้าใจพฤติกรรมกันนะส่งท้ายนิดหนึ่งพฤติกรรมของผู้บริโภคในอดีตเนี่ยซื้อเพราะช่วยกัน
ค่ะ
อืม
เพื่อนมาขอ
อืม ใช
พนักงานแบงก์ขอ
่ ค่ะ
คนซื้อก็เอาเล่มละนิดเล่มละหน่อยเล่มละนู่นละนี่เนี่ยซื้อกันแบบไม่เห็นความจำเป็นที่ชัดเจน
อา ค่ะ
อืม
เมื่อความจำเป็นไม่ชัดเจนฉันก็ซื้อเพราะเกรงใจช่วยเหลือ
อา
คุณมาขอฉันก็ให้เอาไปห้าหมื่นเอาไปแสนหนึ่งเอาไปนู่นเอาไปนี่
อืม ครับ
แต่พอเห็นความจำเป็นครับ
อืม
ผมไปเก็บเบี้ยประกันให้กับตัวแทนด้วยกันเลยเมื่อสองเดือนที่แล้วที่ผมเคยเล่า
ค่ะ
เบี้ยเบี้ยประกันยี่สิบสองล้าน
ค่ะ
ครับผม
ตกลงเขาทำเพราะเกรงใจป่ะครับ
โอ้ เขาทำเพราะเห็นความจำเป็นแน่นอนครับ ผมก็มีอยู่นะฮะกรมธรรม์แบบนี้แหละนะครับ
เขาไม่เกรงใจ
เอาล่ะ วันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผม
คุณสมโพธิครับ